สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับวันนี้ก็เช่นเคยจะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ถือว่าก็ยังปรับตัวเพิ่มบวกพุ่งขึ้นไปอีกตามเคยนะครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ แปดสิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบ สตางค์ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบเจ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ แปดสิบเจ็ด บาท ยี่สิบสอง สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา หกสิบเจ็ด สตางค์ราคาท้องถิ่น แปดสิบสี่ บาท ยี่สิบสอง สตางค์ยางแผ่นรมควัน ชั้นสามวันนี้ เก้าสิบสี่ บาท สี่สิบสี่ สตางค์ปรับบวกมากเพิ่มหน่อยก็คือ สอง บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์นั่นเองครับราคาท้องถิ่น เก้าสิบเอ็ด บาท สี่สิบสี่ สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ห้าสิบเก้า บาท สิบ สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ห้าสิบ สตางค์ราคาท้องถิ่น ห้าสิบหก บาท สิบ สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบเก้า บาท ห้าสิบห้า สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ยี่สิบห้า สตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหก บาท ห้าสิบห้า สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบสอง บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ยี่สิบแปด สตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเก้า บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบห้า บาท สี่สิบเจ็ด สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สามสิบเอ็ด สตางค์ราคาท้องถิ่น สามสิบสอง บาท สี่สิบเจ็ด สตางค์และยางก้อนถ้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบเอ็ด บาท สามสิบแปด สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สามสิบหก สตางค์ราคาท้องถิ่น สามสิบแปด บาท สามสิบสาม สตางค์นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งที่ยางก็ยังพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ไปชมการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยนะครับ